หลังจากสาวตุ้มพานกกลับมาห้องพักเนาะ ก็ซอยกันประคบประหงม ป้อนอาหารป้อนน้ำ ดูแล ฝึกให้ย่าง ฝึกให้บิน มื้อนี้เป็นมื้อที่สามเนาะ นอนกับสาวตุ้มได้สองคืน บางเทื่อเธอก็เป็นหงอยๆ กะเข้าใจว่าเธอเป็นนกเด็กน้อยเนาะ เป็นหงอยๆนี่คือสิแม่นอยากนอนนะ แต่ว่าสาวตุ้มกับลูกก็พยายามป้อนอาหารเนาะ ป้อนกล้วยบดให้เธอ เพราะว่าสาวตุ้มมีเวลาอีกมื้อเดียว นกน้อยตัวนี้สิมีเวลาอยู่กับสาวตุ้มอีกมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง นกน้อยตัวนี้ต้องแข็งแรงให้ไวที่สุด เพื่อที่สิบินได้แล้วก็ไปใช้ชีวิตเอาเองเนาะ สาวตุ้มสิเอาเธอไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่าสาวตุ้มเบิดเวลาลาพักร้อนแล้ว ก็ต้องกลับไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนนกตัวนี้ก็สิอยู่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนกตัวนี้ต้องย่างให้ได้บินให้ได้ เพื่อที่สิใช้ชีวิตกับด้วยตัวเองเนาะ สาวตุ้มก็ลุ้น ลูกสาวตุ้มก็ลุ้น อยากให้เธอเก่งไวๆ เพราะว่าคันไปแล้วห่วงก็ โอ้ย มาลุ้นซอยกันเด้อพี่น้องว่า นกน้อยตัวนี้สิมีการพัฒนาเจ้าของต่อไปได้ในระดับใดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าเขากระปรี้กระเปร่า คล่องโตขึ้นเนาะ นำมาเบิ่งจนจบคลิปโลดเด้อพี่น้อง
ถอยหลังจั่งซี้แหล้วว่ามันตก หือ มากินข้าวก่อนจั่งไป ส่องหน้าต่างอยากออกไปทางนอกแล้ว เห็นหมู่เขาน่ะเห็นบ่ เห็นหมู่เขาทางนอกอยากออก หือ เห็นไหม มากินข้าวก่อนเร็ว หนูไม่อยากกินข้าวแล้วหนูจะโตได้ไงอะลูกหนูจะบิน เดี๋ยวจะเจ็บ ตกลงไปแล้วมันจะเจ็บหนูต้องกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาม่าพาไปปล่อย บินให้มาม่าดูก่อน ถ้าหนูไม่กินข้าวแล้วหนูจะบินได้ไงอะลูก แม่ก็ไม่มีนะยังตัวเล็กอยู่เลย อืม ยังตัวเล็กอยู่เลยหนูบินยังไม่เก่ง หนูต้องกินกล้วยก่อน ให้มีปีกแข็งๆก่อน ปีกไม่แข็งแล้วหนูจะบินได้เหรอ มามัมก่อนเร็ว มามัมก่อน พี่ภูมิยังไม่ตื่นเลย พี่พิมพ์ยังไม่ตื่นเลย หนูปลุกแล้วหนูปลุกมาม่าแล้วนะ หนูปลุกมาม่าก่อนเลย ไปกินกล้วยสักคำหนึ่งก่อนเนาะ อืมนี่นะกำลังจะเกิดขนเห็นไหม ขนหางก็จะเกิด ขนปีกก็จะเกิด รอให้ปีกแข็งแล้วหนูค่อยออกไปเนาะ เอากินกล้วยเร็วกินกล้วย ไหนกล้วยอยู่ไหนเนาะ
อยากเห็นโลกกว้างข้างนอก นี่แหละค่ะว่านกน้อยในกรงทอง ก็อย่าเก็บมาขังเลยเนาะ สาวตุ้มนี่ยังไม่ขังแล้วให้เขาเก่งก่อนแล้วสาวตุ้มก็จะพาเขาออกไปข้างนอก ปิดปิดปิดเถอะนะอยากไป เห็นข้างนอกไม่อยากออกข้างนอก ไม่อยากออกข้างนอก ให้ฝึก ให้ฝึกบิน ฝึกบินฝึกบิน เฮ้ยเนาะ ไร้เดียงสา หันมาดูดิเนี่ย หันมาดูดิเนี่ย เออ อยากออก อยากออก บินตามกระจกวิ่งหัวเลย ถอยหลังมาอีกแล้วสิบิน เออกินกินอะไรลูก โอเช็ดปากแล้ว บินไม่ได้ อ๋อเขาถอยหลังเข้าใจแล้ว เมื่อวานนี้เห็นแต่ก็เดินถอยหลังกูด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 เนาะ แสดงว่าถอยหลังนี่ตั้งลำ ตั้งลำเพื่อที่จะบิน เดี๋ยววันนี้ลองจะลองพาไปข้างนอกดู อยากออกดิล่ะ ชั้นหกออกไปไม่ได้หรอกลูกออกไปก็ตก เพราะว่าหนูบินยังไม่เก่งเนาะ ต้องกินข้าวอีกมื้อหนึ่งก่อน นอนที่นอนกับมาม่าอีกหนึ่งคืนแล้วป่ะ หืม <laughs> ถอยหลังนี่แปลว่าตั้งลำเนาะพี่น้อง ตั้งลำสิขึ้นบิน ซาสาวตุ่มส้มด้วยนี่มา มาสิมา จ้ะมาลงมา ถอยหลังจะตั้งลำงั้นก็มา มาดิ หืม ถอยหลังจะตั้งลำจะบินเหรอลูก มาสิมา มาสิลงมา โอ้ยน่าเอ็นดูซะเหลือเกิน เอ็นดู เอ็นดู <laughs> อยากออก อยากออก ออกไม่ได้หรอกลูก มานี่ก่อนนะ มันจะเจ็บปากนะแม่ว่า มาม่าว่าหนูจะเจ็บปากนะนะ มาม่าว่าหนูจะเจ็บนะนะ จนชนกระจกมันจะเจ็บ ชนกระจกมันจะเจ็บแม่ว่าอืม โอ้ย ให้ดูด้านนอก ไปแล้วมันจะเจ็บเลยเอ้ยโอ้ยหัวทิ่มหัวต่ำ บินมาทันแข็งกันสิจักสิปล่อยไปได้แล้ว ได้ยินเสียงหมูเจี้ยวเจี้ยวทางนอกก็อยากออกเนาะ โอ้ยเนาะ นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาก้านกิ่งไม้มาให้เกาะ ไปเอางาใหม่มาให้เกาะเอ้า มาลูกมา เกาะกิ่งไม้เกาะ ฝึก ฝึกเกาะกิ่งไม้ลงมา หรือว่าหนูจะนอน นอนพักผ่อนก่อนไหม แล้วค่อยไปบินฝึกบินต่อ